สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา Welcome to our country home in the United States of America. วันในฤดูร้อนของที่นี่เป็นวันแห่งความสุขค่ะ แล้วเราก็เป็นผู้สูงวัยแล้ว ผู้สูงวัยไม่มีกิจกรรมอะไรมากมาย ยกเว้นผู้สูงวัย ยังอยากทำงานอยู่ แต่ในวัยของเรา เราก็เริ่มถอยหลังกลับออกมาเพื่อเกษียณตัวเอง ด้วยว่าอายุที่มากแล้ว และงานที่ทำก็เป็นงานที่ประเภทใช้แรงงาน ทำให้เราไม่สามารถใช้เรี่ยวแรงในการทำงาน ได้อีกนานสักเท่าไหร่ เป็นช่วงเวลาที่เหลือพอมีเรี่ยวแรง ก็ขอได้พักผ่อนและไปเที่ยวกันบ้าง วันนี้เราไปเข้าป่ากันเช่นเคยค่ะ กิจกรรมที่เราชอบนักชอบหนา เราอยู่ชนบทกับการท่องเที่ยวในป่าไปแคมปิ้ง หรือไปทำกิจกรรมอื่นใด เป็นเรื่องที่เราชอบ เราได้พักผ่อน เรามีความสุขที่จะทำอย่างนั้น วันนี้คุณลุงมีนัดกับเพื่อนๆค่ะ เขาจะไปยิงธนูกันนั่นแหละ ป้าอ้อยก็ตามไปด้วยแหละค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆ ชมบรรยากาศของชนบทที่งดงาม แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในป่า ไปชมกันว่าในป่าช่วงนี้มีอะไรบ้าง ใบไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆ และธรรมชาติของป่าที่นี่ การเข้ามาที่สโมสรยิงธนูที่นี่เป็นการแข่งขันกันเป็นกลุ่มๆ แต่ละกลุ่มอาจจะต้อง2คนขึ้นไป ในกลุ่มของเราวันนี้มีกันทั้งหมด4คน จะต้องมีการทำคะแนนสะสม และเราก็จะเอาคะแนนไปส่งให้กับสมาคม สมาคมก็อาจมีรางวัลให้บ้างนิดหน่อย ถ้าผลการยิงธนูของเราใช้การได้ดี คุณลุงเป็นนักแม่นธนูมาก่อนค่ะผลการยิงธนูของคุณลุงก็ดีและงามเสมอ เราไม่ได้หวังเรื่องผลรางวัลสักเท่าไหร่ เพราะเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แต่มันคือความสุขของคุณลุงที่ได้เข้าไปฝึกฝนยิงธนูในป่าอยู่อย่างสม่ำเสมอ การยิงธนูในป่าจะยิงกันที่สัตว์ปลอมที่ตั้งเอาไว้ และก็จะมีระยะทางการยืนที่อยู่ห่างจากตัวสัตว์ และที่ตัวสัตว์จะมีจุดที่เป็นจุดสำคัญที่สามารถสร้างคะแนนได้นั่นเอง ป่าของชนบทที่นี่ต่างกันกับป่าของบ้านเรามากมาย ต้นไม้ในป่าที่นี่ ไม่ใช่ต้นไม้ที่มีผลให้เราเก็บกินได้ และบรรดาผักต่างๆในป่าที่นี่ ก็ไม่มีใครรู้จัก มันก็อาจจะมีผักหลายอย่างที่พอเก็บกินได้แหละ แต่คนที่นี่ ไม่มีใครที่พอจะบอกได้ว่าอะไรเก็บกินได้อะไรเก็บกินไม่ได้ เพราะผู้คนที่นี่เขาจะนิยมซื้อกินหรือไม่ก็ปลูกจากมือตัวเอง ปลูกที่สวนและที่บ้านของตัวเอง เขาถึงจะกินกัน แต่จะให้ไปเก็บกินแบบบ้านเราไม่มีค่ะ แต่คนไทยเราก็เก่งเมื่อมาอยู่ไม่ว่าจะยุโรปหรืออเมริกา หลายๆคนก็ได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับบรรดาพืชผักป่าที่เรียกกันว่า edible เราสามารถเอามาเก็บเอามากินได้ หลายๆคนได้ศึกษาเข้าไปหาความรู้ได้อ่านและก็ได้บอกต่อกัน ทำให้อย่างน้อยเมื่อเราเข้าป่าไปเราก็ได้เรียนรู้ว่าบรรดาผักพืชอะไรที่มันพอจะเก็บกินได้ มันรู้สึกดีนะที่เราสามารถเก็บผักจากธรรมชาติมากิน แต่เหมือนอย่างที่บอกแหละ คนที่นี่เขาไม่นิยม และคุณลุงเองก็ยังบอกเสมอว่าอย่าไปเสี่ยง บรรดาเพื่อนๆคุณลุงและคุณลุงเองก็คือคนที่เคยทำงานกันหนักหนาสาหัสกันมาก่อน และบางคนก็ยังมีงานทำอยู่ แต่เมื่อมีเวลาว่าง พวกเขาก็จะหาเวลาใช้เวลากับกิจกรรมที่ตัวเองชอบ อายุอ๋อเหรอ เกิน 70 กันไปแล้วทุกคน ถ้าเป็นที่ไทยเราก็คงจะต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน และก็นั่งมองท้องฟ้า หรือมองทางเข้าบ้านว่าเมื่อไหร่จะมีญาติพี่น้องมาเยี่ยมเยียน คนที่นี่ญาติพี่น้องก็แทบจะไม่ได้พบกัน บางคนอาจจะจากกันเป็นปีๆหลายปีถึงจะได้เจอกัน บางคนก็ไม่มีลูกหลาน เพราะฉะนั้นคนแก่ที่นี่จะต้องถือว่าตัวเองสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร หรือไม่ต้องรอให้ใครมาคอยดูแล บางทีนึกไปมันก็เป็นเรื่องที่เศร้าใจเหมือนกันเนอะ ทำไมเมื่อแก่ตัวลงถึงไม่มีคนเลี้ยงดู คนแก่ที่นี่ถึงต้องทำงานกันมาหนัก เพื่อให้วันหนึ่งเมื่อเขาอายุมากขึ้นแล้ว เขามีเงินเกษียณที่สามารถจะเลี้ยงตัวเองอยู่ได้นั่นเอง อ้อ ที่นี่เขาเรียกว่าเงินประกันสังคม ในฤดูร้อนที่นี่เนี่ยแหละเมื่อเข้าฤดูร้อนจะบอกว่าเข้าป่าไปจะต้องพ่นยากันตัวแมลง เพราะตัวแมลงที่นี่เยอะมากเลย แล้วอีกอย่างไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะเราอาจจะเป็นคนผิวพรรณคนละอย่างกับเขา บรรดาแมลงพวกนี้บางทีกัดแล้วพุพองถึงเป็นหนองและเป็นอันตรายทีเดียว เราจะต้องฉีดยาตามผิวหนัง ใส่เสื้อแขนยาว นุ่งกางเกงขายาว เพราะการกัดของแมลงบางตัวมันเกิดอาการแพ้ขึ้นมาได้ ถึงแม้ว่าเราอยู่ไทยเราจะไม่เคยแพ้อะไรเลยก็ตาม นี่ก็คือความแตกต่างอย่างหนึ่ง สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่แวะมาชมการใช้ชีวิตของเราสองตายายในชนบทของอเมริกา อยากทราบและอยากชมอะไรเขียนเข้ามา เราจะได้หาเอามาให้เพื่อนๆและทุกท่านได้ชมว่าคนที่นี่เขาอยู่กันอย่างไร สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย